เป็นครั้งแรกนะคะผู้เจ้าขามาเบิงนะคะเดี๋ยวบีจะนั่งสอนบีสินั่งเบิงนั่งให้เพิ่นเฮ็ดเออนั่นเฮ็ดจังซี่แหละพ่อแม่นแล้ว
Papa, il maîtrise.
โอ้ดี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 แม่นแล้วเอาผักใส่อ้ายเอาผักใส่
ฮะ
เอาอ้ายสติ๊กเอาผักใส่
อันนี้บ่
เอาบัดนี้เอาผักใส่
นี่เป็นเห็ด เห็ด
Oui.
เห็ด
Eh.
เห็ด
<laughs> เห็ดแมนแล้วค่ะเอาเห็ดใส่เข้าไปไอ้สติ๊กสอนพ่อกับแม่นะคะให้กินหมูกระทะเด้อมื้อเจ้าเด้อแม่เอาอันนี้ปิ้ง ปิ้ง have to ปิ้นแม่ you have to ปิ้นเด้ บอกแม่ปิ้นเออ
พิน พิ น
Je le retourne.
พิน
ปิ้น
Pin.
ปิ้นแม่นแล้วปิ้นเออนั่นแหละ
อันนี้เป็นอิหยัง
เจ้าคือเห็ดหน้าตาตื่น คือมันเป็นหิมะนะคะข้างนอกเออนั่นแหละใส่ยังสิ บัดนี้
Bah, il vient d'être mis.
ใส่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 เข้าไปแม่นแล้วค่ะ
Tout de suite.
อันนี้กุ้งนะคะเจ้าขายังมีใส่กุ้งแม่หิวบ่
หิวบ่
แม่หิวหิวบ่
Néo bas.
หิว
Néo.
เออหิว
หิวโอเคหิวค่ะ
Néo.
โอเคหิวค่ะแล้วเด้อค่ะเด้อไอสติ๊กปิ้งแบบนี้นะคะหัดให้กินนะคะพี่เจ้าขา นางบีซื้อกระทะกับซื้อเตามาจากเมืองไทยนะคะพี่เจ้าขาหลายสันเจ้าผู้ดอกว่าข่อยใส่ผงชูรสไปหลาย
ไฟ c'est épicé ou pas?
ไอสติ๊กบอกแม่ว่ากูใส่ผงชูรสหลาย
Pique un peu à la fin quand t'as mangé, presque, mais ça va.
ผงชูรส
แมนกูใส่ผงชูรสในเนื้อหลาย
ใส่ผงชูรสไหม
แมน ใส่ผงชูรสนี่อันนี้เด้อเฮ็ดจังซี่เด้อให้มันฮ้อนก่อนเด้อไอสติ๊กบอกแม่ให้มันฮ้อนก่อน
Tu manges des champignons au dessert.
พ่อ แซ่บบ่เจ้าแซ่บบ่
Very good, hein?
เจ้าบอกว่าแซ่บอ่ะ
En
Oh,
แซ่บ
thaïlandais, c'est
แซ่บ
c'est.
แมนนางบีกำลังสอนให้นะคะเขากินหมูกระทะกันนะคะมิเจ้าขาเป็นครั้ง แรกนะคะที่นางบีอยากจะนำ
Mais toi, tu manges pas, toi?
เสนอคือกินหมูกระทะท่ามกลางหิมะนั่นเองนะคะ
Si, j'ai mangé. Ah.
สอนให้พ่อให้แม่เพิ่นหัดกินหมูกระทะส่วนน้องบีนะคะมิเจ้าขาเมื่อเขาก็กินมาโดนมาหลายเติบมาหลายเทื่อแล้วนะคะมิเจ้าขานะคะสอนให้เพิ่นหัดกินหมูกระทะ สุกแล้วภาษาฝรั่งเศสว่าจังไดไอ้สติ๊ก ไอ้สติ๊ก
Hmm?
มึงสอนกูแน่ภาษาฝรั่งเศสสุกแล้วว่าจังได
C'est cuit.
C'est cuit ฮะ
C'est cuit.
C'est cuit
C'est cuit.
C'est cuit 1 2 3 4 c'est cuit
<laughs> C'est oui.
มีชิมมังกรนะคะชิมน้ำจิ้มตัวเองก่อนอันนี้ตำน้ำจิ้มเองพร้อมเลยนะคะมุเจ้าค่ะ แซ่บคือนางบีมาเยี่ยมครอบครัวค่ะแล้วนางบีก็แค่อยากจะสื่อสารความเป็นอยู่ของนางบีว่าให้ทางพ่อแม่เขาได้รู้นะคะมุเจ้าขานะคะให้พ่อแม่เขาได้หู้นะคะว่าเนี่ยความเป็นอยู่ของพวกฉันอยู่พุ่นน่ะเนี่ยคือขนบธรรมเนียมของฉันกินกันยังซี่อาหารยังซี่นางบีอยากให้เขาลองให้ลองเบิ่งในสิ่งที่แปลกใหม่นะคะมุเจ้าขาถึงแม้ว่าบางครั้งบางทีนะคะอุปกรณ์และความสะดวกสบายมัน
C'est?
เราจะไปเทียบเหมือนบ้านเราเหมือนไทยเฮากับคงสิเป็นไปบ่ได้นะคะนางบีคิดว่าในสิ่งที่นางบีทำนะคะคือ
Tu sais ça?
เป็นสิ่งที่เจ้าของนะคะ
Non,
Tu veux le
พอใจแล้วก็
non,
piment, toi, non?
ดีใจค่ะมือเจ้าขา
Hein? Tu veux le piment?
ça marche pas sur moi.
นะคะเนาะ
Regarde, j'ai bu le café, ça m'a rien fait.
นางบีเข้าใจนะคะว่าบางคนที่แบบว่าอยู่
Pour l'instant,
Donc,
พี่มา โดนๆนะคะเขาก็อาจจะมี
faut le temps, peut-être après, on n'est
toujours
อย่างดีๆแนะนำอันนี้นางบีต้อง
pas.
ขอบคุณมากๆ
On n'a peut-être pas le même corps, hein.
เลยนะคะมือเจ้าขา
On n'a carrément pas le même corps.
ขอบคุณ จากใจจริงเด้อถ้าเกิดว่านางบีขาดเหลืออีกอย่างนึงนางบีสิถามนะคะมือเจ้าขาเนาะ
Pour l'instant, ça On verra bien.
พกหมอมาน้ำ ใจเย่
Faut qu'il en voit trois, quatre.
พกหมอมาให้พ่อให้แม่เขาได้ กิน
Pour faire comme des.
เบิ่งค่ะ สนุกกับการปิ้งนะคะมือเจ้าขามันอาจจะกินไม่ทันใจเท่าไหร่นะคะแต่นางบีเชื่อว่าเขาสนุกกับการปิ้งแมันว่าไอสติ๊ก
Ils vont se disputer pour les toilettes.
they fun เนาะ
เออ
they have fun
Ouais.
นะคะไอสติ๊กบอกสนุกบ่พ่อกับแม่สนุกบ่ ถามดู
Elle dit vous aimez bien?
Oui.
Ouais.
สนุกว่าสั่นเอาใส่หลายๆเอาใส่เนื้อหลายๆใส่เนื้อเข้าไปหลายๆอ้ายเออนี่ใส่ไปหลายๆปลาหมึกสุกอันกุ้งสุกแล้วแม่ this one
เนี่ยบะหมี่ปลาหมึก
is already for the prawn
Elle dit les crevettes, tu peux manger, c'est prêt.
yeah
en français, je veux entendre en français.
You want to hear in ฝรั่งเศส
อีหยังก็
You were ฝรั่งเศส
บอกว่าจังไดให้บอกว่าจังไดเอา
C'est cuit.
ซีกุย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 
Ah,
<laughs>
กุ้งกุ้งกุ้งภาษาฝรั่งเศสว่าจังได
Serge,
Crevette.
ฮะ
Crevette.
Crevette ซีกุย เอ
<laughs>
อเห็นบอกว่าฝรั่งเศสได้แล้วมือ นี้
Elle le fait quand même, hein. Et
เออ เว้าได้แล้วเว้าได้แล้วซีมังกรมาสีแซ่บปันไดอือหือนะ
ça celui-là, il est cuit.
คือแซ่บแท้
Moi, je.
Prends-le là. Je vais en remettre un à la place.
Tiens.
เอา
อีหยังมึงเฮ็ดจั่งซี้กับมึง
สิไปแล้วสิไปก่อน ขอกินก่อนนะมือเจ้าขาเดี๋ยวเจอกันอีกนะคะมือเจ้ากันนะคะมือเจ้าขาสวัสดีค่ะ
Tu t'es fait mal?